วันนี้เรามาอ่านมังงะเรื่อง ราชันเซียนหมื่นภพหวนคืนแห่งนคร เมืองหนานโจว ผู้คนเยอะแยะ แล้วก็มีฟ้าร้องฟ้าผ่า ป้าง อะไรนะเกิดอะไรขึ้นกันเนาะ มีคนอยู่ข้างบน ก็น่าจะออกมาจากสายฟ้านะ นี่เรา กลับมาแล้วงั้นเหรอ แล้วนี่ก็เป็นเพจจีนเขา พี่ไปมีเรื่องมาอีกแล้วใช่ไหม ตั้งแต่ยังเล็กเรากับจางจือโย่น้องสาวของเราก็มีกันอยู่แค่สองพี่น้องเท่านั้น จนกระทั่ง8 ปีที่แล้วเราได้พบกับ พ่อหนุ่มช่วยรอเดี๋ยวสิ ฉันเห็นว่าเธอน่ะดูหน่วยก้านดีใน100 ปีจะปรากฏขึ้นสักคน ฉันมีของวิเศษอยู่ชิ้นหนึ่ง เธอสนใจมันไหม ไม่ครับขอบคุณ ไม่ทันแล้วล่ะ เจ้าต้องไปต่างโลก ฮ่าฮ่า เหตุการณ์ครั้งนั้นได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาล เราได้เปิดประตูเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่ง ผ่านไป 80,000 ปีที่ระทึกใจ นี่ก็พระเอก จนได้กลายเป็นเซียนที่อยู่บนจุดสูงสุด แต่ต้องแลกมาด้วยกับความว่างเปล่าและอ้างว้าง ความคิดถึงคนบนโลกคอยปรากฏภายในหัวเราไม่หยุด จนในที่สุดเราก็สามารถคิดค้นเครื่องมือที่สามารถเดินทางข้ามมิติได้เป็นประวัติการณ์ น้องพี่ พี่กลับไปหาเดี๋ยวนี้แหละ ฟึบ ฮ่าฮ่าฮ่าดูเจ้านั่นสิ แฉะ ปีก เจ้า ไอ้บ้าเอ้ย มายืนกลางถนนแบบนี้ อยากตายหรือไงวะ ทำไมแกหน้าถึงคุ้นๆจังวะ จางจื้อหลิง เจียงจิงเฉิน เจียงจิงเฉิน เพื่อนสมัยมัธยมที่ชอบรังแกเราบ่อยๆ ด้วยเหตุผลที่ว่ารำคาญลูกตา ที่รักดูสิว่าฉันเจอใคร ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี เจอกันอีกทีก็แต่งตัวเป็นคอสเพลย์ซะแล้ว ไม่เจอกันนานเลยนะ ทังโย่เพื่อนบ้านแสนดีที่เล่นกันมาตั้งแต่สมัยเรียน ถ้าหากว่าเราไม่ได้กลายเป็นแบบนี้แล้วก็ ไม่แน่ ตอนนี้พวกเราคง เธอเองก็มาด้วยเหรอทังโย่ จริงสิ ตอนนี้เธอรู้ไหมว่าน้องสาวฉันอยู่ที่ไหนน่ะ แกน่ะถามผิดคนแล้ว ตอนนี้สัญญาบ้านของพวกเราสิ้นสุดลงแล้ว บ้านของแกถูกรื้อทิ้งหมดแล้ว ส่วนเรื่องของน้องสาวแก ฉันเองก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ะ แต่ว่าดูเหมือนจะถูกพวกคนรวยพาตัวไป คิดว่าตอนนี้คงมีชีวิตที่ดีกว่าแก จริงสิ ตอนที่รื้อบ้านฉันหาแกไม่เจอ น้องสาวแกก็ไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้เงินค่าทำขวัญ ดูสภาพของแกในตอนนี้สิ น่าสมเพชชะมัดเลย เอาเงินก้อนนี้ไปทำธุรกิจเลี้ยงชีวิตของแกซะนะ เงินงั้นเหรอ มอง ขอบใจ ฉันกำลังช็อตอยู่พอดีเลย จริงสิ 5 วันหลังจากนี้ห้องเรียนของพวกเราจะจัดงานเลี้ยงที่โรงแรมเจียงจู นายมาได้ใช่ไหม ถ้ามีเวลาฉันจะไปนะ นับเงินแป๊บ ถ้าแกยังต้องการเงินอีกแล้วก็บ้านของฉันน่ะขาดคนทำความสะอาดพอดี แกน่ะมาติดต่อฉันได้เลยนะ ถือว่าช่วยเพื่อนเก่า ฮ่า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 ก่อนอื่นเราคงต้องแปลงโฉมแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าผมมันจะยาวเกินไป คิดไม่ถึงเลยว่าแรงกระแทกจากช่องว่างมิติระหว่างมิติ นอกจากจะทำให้สูญเสียพลังเวทอย่างรวดเร็วแล้ว แต่มันยังทะลุเข้าไปในแหวนช่องว่างมิติของเราอีกด้วย เสียแร่ทิพย์กับโอสถทิพย์ยังไม่เท่าไหร่ แต่อาวุธรบ4ชิ้น อุปกรณ์เทพ6ชิ้นก็หายไปด้วย จะต้องหาเวลาไปตามหาพวกมันกลับมาให้ได้ ชุมชนสงบสุขชานเมือง หนุ่มน้อยเธอคิดถูกแล้วนะที่เลือกมาหาฉัน 2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องรับแขก ห้องแสนราคาถูก แถมเช่าตลอดปี มีโปรโมชั่นแถมด้วยนะจ๊ะ ครับ งั้นผมเอาห้องนี้แหละ ในที่สุดก็ได้พักผ่อนสักที ถึงแม้ว่าร่างกายจะมีพลังเวทปกคลุมอยู่ ไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ แต่ไหนๆก็กลับมาแล้ว เอาให้มันสบายตัวหน่อยก็แล้วกัน ฟูสบายจังเลยนะ ถึงจะดีใจที่ได้กลับมา แต่พลังเวทบนโลกก็บางเบามาก การฟื้นฟูพลังก็เป็นไปอย่างล่าช้า สงสัยคงต้องหาวิธีสักหน่อยแล้วล่ะ มีคนเข้ามา ฉันยังไม่เมาสักหน่อย อาบน้ำรันมาอาบน้ำดีกว่า ก็เปิดประตูเข้าไป เอ๊ะ อะไรน่ะ หืม ไอ้โรคจิต ก็ ไปอ่านที่อ่านแรกได้ที่เพจเคล็ดวิชาหายสาบสูญ สิ้นแล้วหวังว่าจะได้พบกันใหม่ ก็ตอนแรกนะ เธอจำเป็นต้องลงมือรุนแรงขนาดนี้เลยงั้นเหรอ พี่เจียง หนูบอกแล้วไงว่าจะรีบจ่ายค่าห้องเช่าให้น่ะ ทำไมพี่ถึงรีบปล่อยห้องให้คนอื่นจังเลยล่ะคะ ฮัลโหลพี่เจียง พี่เจียน ถ้าไม่เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงแล้วก็ ฉันเอาคืนจนเธอเละไปแล้ว โถ่เว้ย มีอะไรเธอค้างค่าห้องเช่างั้นเหรอ ใช่ ด้วยเหตุผลบางอย่างฉันเลยค้างค่าห้องเช่ามาหลายเดือนแล้ว แต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะหาคนเช่าใหม่มาเร็วแบบนี้ ช่างเถอะ เรื่องเมื่อกี้ฉันไม่คิดบัญชีกับเธอละกัน ฉันให้เวลาเธอหนึ่งคืนรีบเก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่ซะ แต่ฉันไม่มีอะไรติดตัวเลยนะ นายช่วยฉันได้ไหม ให้ฉันพักก่อนได้ไหมนะนะนะ ห้องนี้ฉันเป็นคนจ่ายค่าเช่า เรื่องอะไรที่ฉันต้องให้เธอมาอยู่ด้วยล่ะ ถ้างั้นให้ฉันเป็นแม่บ้านก็ได้แลกกับที่พัก ได้ไหม แม่บ้านงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เลวไม่เลว ก็ได้ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ซักผ้ากวาดบ้านทำกับข้าวล้างห้องน้ำทั้งหมดเป็นหน้าที่ของเธอ มีคนให้ใช้งานฟรีๆแบบนี้ถือว่าไม่เลว กลางคืน พระเอกก็บ่มเพาะพลัง อู้หู กลางคืนแบบนี้ส่งเสียงดังอะไรกัน อู้ดุ้ง มีคนมางั้นเหรอ เฮ้ย ลักพาตัวงั้นเหรอ เฮ้ย เฮียไปจัดการมันดิ ได้ดูเลย อาจารย์ ฮะ เป็นอะไรเนี่ย มีฝีมือเหมือนกันนี่หว่า แต่ข้ามีมีดข้าไม่กลัวหรอก เย้า จับด้วยสองนิ้วเหมือนทุกเรื่อง หืม บ้าน่าเป็นไม่ได้ไง หืม ทับเอื้อย่า แล้วกระโดดไปรับ ลงมา คิดจะเอาตัวแม่บ้านของฉันไปงั้นเหรอ มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก ไอ้พวกตีนแมวนี่หนีไวชะมัดเลย แต่ยังไงวันนี้ก็ต้องได้จับพวกแก ไม่ต้องตามพวกเขาไปหรอก พวกเขาน่ะเป็นลูกน้องของพ่อฉันเองแหละ ฮะ ถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าเป็นเรื่องในครอบครัวของเธอ ฉันคงไม่เข้าไปยุ่งแน่นอน นี่นายจะไม่สงสัยเลยเหรอว่าทำไมพ่อของฉันถึงได้ส่งคนมาจับตัวฉันด้วยนะ ไม่อยากรู้ ฉันรู้แค่ว่าเธอเป็นแม่บ้าน และก็เป็นคนของฉันแค่นั้นก็พอแล้ว ฉันเป็นคนของนายตั้งแต่เมื่อไหร่กันยะ โอ๊ย เจ็บเจ็บเจ็บ เลิกโวยวายได้แล้ว และไปพักซะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะซื้อยาไปให้ ตกลงแล้วใครเป็นแม่บ้านกันเนี่ย ตอนเช้า อะไรกันจะโหดร้ายเกินไปแล้วนะ อะไรจะแพงขนาดนี้ ทั้งๆที่ประสิทธิภาพเทียบกับโอสถทิพย์ไม่ติดเลยสักนิด เดี๋ยวก่อนนะ นี่แหละหนทางรวยของเรา หาอ่านก่อนกันได้ที่เพจเคล็ดวิชามหาเซียน ฝากลงที่แรกที่ ก็อ่านไม่ออกกันนะ นี่ก็หามาตั้งครึ่งวันแล้วยังไม่ได้อะไรเลยสักอย่าง นอกเมืองหนานโจว มณฑลเสฉวน ใต้ทะเลสาบนี้มีหญ้าแพรกทิพย์อยู่หนึ่งต้น ก็คงพอแก้ขัดได้แล้วนะ นั่นใครนะ ตามที่เครื่องมือชี้ ตามที่เครื่องมือชี้ คงอยู่ในทะเลสาบนี่แหละ มีคนอื่นอยู่ด้วยงั้นเหรอ ไอ้หนู วันนี้ข้าผู้อาวุโสผู้นี้จะทำพิธีกรรมที่นี่ พิธีกรรมไร้ตา เจ้ารีบออกไปก่อนจะดีกว่า ท่านผู้อาวุโสกำลังแสดงหนังกำลังภายในอยู่หรือไงครับ จากพวกกระยาจกอะไรแบบนี้ ไอเด็กเวรหาว่าฉันเป็นขอทานสกปรกงั้นเหรอ ไอเด็กไร้มารยาท วันนี้ข้าจะทำให้เธอได้รู้ซึ้งถึงฤทธิเดชของผู้อาวุโส อี้จงแห่งเขาคุนหลุน อย่านะผู้อาวุโสผมกลัวแล้ว เจ้าเด็กไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ก็ได้เดี๋ยวข้าจะแสดงฝีมือเล็กๆน้อยๆให้แกได้ตกใจเล่น เดี๋ยวรอได้ยาทิพย์มาก่อนเถอะ ข้าจะร่ายมนต์ลบความทรงจำให้แกลืมเรื่องยาทิพย์ไปเลย ยา ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อย่างน้อยจะต้องเข้าใจก่อนนะอย่างเธอน่ะจะเข้าใจอะไร นี่เรียกว่ามนต์เสาะตำแหน่ง เป็นพลังที่ต้องใช้ความลุ่มลึกจากภายในเว้ย ยังจะสอดตำแหน่งอีก มันก็อยู่ในน้ำไม่ใช่หรือไง ถ้าตะแกรงนี้เอาขึ้นมาได้จริง ก็จะช่วยเราได้เยอะเลยล่ะ หืม จงออกมา ฮ่าฮ่า โอสถทิพย์อยู่นี่จริงๆด้วย ขึ้นมา หืม มีอะไรขึ้นมาด้วย นี่มันเกิดอะไรขึ้น รากวิญญาณไม่ว่างเปล่า อสูรพิทักษ์เฝ้าปกป้อง ลืมประโยคนี้ไปแล้วหรือครับ หรือว่า ชา สัตว์อสูรตัวนี้ออกมาแล้ว คุณน่ะหนีไม่พ้นหรอก ชา วิ่งก่อนละกู หืม สู้ นะ ล็อกคอไว้นะ แล้วก็จับ แล้วก็เรียบร้อย กลับมา ฉันต้องการแค่โอสถ ไม่ได้ต้องการฆ่าใคร แกไปซะ นี่เจ้า นี่เจ้า นี่เจ้าสั่งสัตว์ประหลาดแบบนั้นได้เลยงั้นหรือ นี่ รากโอสถทิพย์นี่ฉันให้แก เอาไปปลูกในทะเลสาบต่อไป แค่ไม่กี่สิบปีมันก็จะได้อีกต้นแล้วล่ะ ทำไมเจ้าถึงเอารากนั่นไปให้มัน ทำไมเจ้าถึงเอารากนั่นไปให้มัน เจ้ารู้ไหมว่ารากนั่นน่ะเป็นวัตถุดิบที่ดีมากในการหลอมโอสถเชียวนะ ถ้าไม่มีหญ้าทิพย์ ไม่ช้าก็เร็วไอเวทที่นี่จะหดหาย และมันก็ต้องตาย งูยักษ์นั่นก็บำเพ็ญมาตั้ง100 กว่าปี ตับงูนั่นเองก็เป็นของล้ำค่าที่จะช่วยในการบ่มเพาะพลังให้ก้าวหน้าเร็วขึ้น ปล่อยมันไปแบบนี้เท่ากับเสียของชัดๆ ตับงูเล็กๆแค่อันเดียว ผมจะไปสนใจมันทำไมล่ะ นี่เธอเป็นใครกันแน่ ก็จบ